วันนี้พาทุกท่านมาชม โบราณสถานวัดตึกพราหมณ์ ทางเข้ามาใน บริเวณวัดตึกพราหมณ์อุทยานประวัติศาสตร์กำแพงเพชร ก็จะเป็น ถนนแยกออกมาต่างหากจากสายหลักนะครับ วัดตึกพราหมณ์ เป็นวัดที่น่าสนใจอีกวัดหนึ่ง เราจะไปชม โบราณสถานส่วนที่หลงเหลืออยู่ของวัดตึกพราหมณ์ด้วยกันครับ เมื่อเราเดินผ่านทางเดิน ที่เข้ามา ผ่านป่าเข้ามาครับ จะมองเห็น โบราณสถานวัดตึกพราหมณ์อยู่ด้านใน ผมให้ชม ที่ตั้งของวัดสักนิดหนึ่งครับ อยู่ติด ริมรั้วที่เป็นอาณาเขตของอุทยานประวัติศาสตร์กำแพงเพชรครับ ด้านนอกก็เป็นชุมชน วัดตึกพราหมณ์แยกออกมาจากวัดอื่นอย่างชัดเจน ทำให้ส่วนนี้เอง ก็จะไม่ค่อยมีนักท่องเที่ยวเข้ามาเยือนเท่าใดนักนะครับ เราเดินชมรอบนอก ก่อนที่จะขึ้นไป บนฐานไพทีขนาดใหญ่ของวัดตึกพราหมณ์ จุดแรกที่ให้ชมนี้คือบ่อน้ำเป็นทรงกลม มีความลึกเป็นบ่อศิลาแลงครับ ก็เรียกว่าเป็นบ่อน้ำโบราณของวัดตึกพราหมณ์ มองเทียบตำแหน่งกับ ฐานไพทีขนาดใหญ่ด้านหลังครับ จากข้อมูล ของวัดตึกพราหมณ์ระบุ อายุอยู่ในราวพุทธศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ช่วงกลางนะครับ แล้วก็มีการระบุไว้ ในสมัย รัชกาลที่ หก ในส่วนของพระราชนิพนธ์ในพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่หกได้บรรยายถึงสถานที่วัดตึกพราหมณ์ ที่วัดตึกพราหมณ์นั้นมีเหลืออยู่แต่พระเจดีย์กับพระวิหารซึ่งตั้งรวมอยู่บนลานสูงที่มีบันไดขึ้น ก็มีข้อมูลเบื้องต้นนะครับ ในส่วนของการบูรณะ ได้มีการดำเนินการในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก แล้วก็มีการปรับภูมิทัศน์ ครับภูมิทัศน์ของวัดตึกพราหมณ์ ในปีพศ สองพัน ห้าร้อยห้ สิบเก้า ส่วนของโบราณสถานส่วนแรกที่อยู่ด้าน ทิศตะวันออก ที่ให้ชมนี้คือส่วนที่เป็น อุโบสถ อุโบสถของวัดตึกพราหมณ์ ตั้งอยู่ทาง ด้านทิศตะวันออก แนวแกนของวัดตึกพราหมณ์ก็ตั้งตะวันออกตะวันตกนะครับ เนื่องจากส่วนของอุโบสถไม่มีบันไดทางขึ้น โดยมีการสันนิษฐานว่าน่าจะเป็นไม้ในอดีตนะครับ จึงให้ท่านชมมุมสูงแทนการเดินขึ้นด้านบน ครับ นี่คือส่วนของอุโบสถ ที่ถือว่าตั้งอยู่ด้านหน้าด้านทิศตะวันออก ของโบราณสถานมองไปไกล จะเป็นส่วนวิหารนะครับ อุโบสถจะหลังไม่ ใหญ่เหมือนวิหารครับ เราเดินมารอบๆเพื่อชม มุมต่างๆนะครับของ อุโบสถ ครับนี่คือพื้นที่ที่เรียกว่าอุโบสถ บางส่วนของ ศิลาแลงก็ยังมีหลงเหลืออยู่นะครับ มีกองอยู่ด้านนี้ที่ไม่ได้ประกอบกับ กับ เนื่องจากการพังทลายก็ไม่สามารถระบุตำแหน่งได้นะครับ ก็จะมีการนำมาวางเรียงกัน เป็นลักษณะเขียงแปดเหลี่ยมที่นำไปต่อเป็นเสา ครับเป็นเขียงศิลาแลงแปดเหลี่ยม เมื่อเราเดินมาทางด้านทิศตะวันตกครับด้านหลังของ อุโบสถก็จะมาถึง ฐานไพที ที่มีความสูง น่าจะสองเมตรครึ่ง นี่คือฐานไพทีฐานไพทีคือฐานที่ยกสูงเป็นหน้ากระดานยกสูงขึ้นไป แล้วมีวิหารตั้งอยู่ด้านบนอีกชั้นหนึ่งนะครับ ในส่วนของฐานไพทีมีความสูงแล้วก็มีบันได ทางด้านทิศใต้แล้วก็ทิศเหนือ เดี๋ยวเราขึ้นไปชมด้านบน ฐานไพทีนะครับ เมื่อขึ้นมาด้านบน พบว่า มีส่วนที่เป็น วิหารครับฝั่งนี้คือ ฐานวิหาร ครับแล้วก็ เจดีย์ประธาน ตั้งอยู่ด้านบนฐานไพที ในส่วนของ ฐานของเจดีย์ประธาน มีฐานเขียง สี่เหลี่ยม แล้วก็มีชั้น ถัดมาเป็นแบบย่อมุมครับ ส่วนอื่นไม่หลงเหลือนะครับ จะเหลือเฉพาะ ส่วนฐานเขียงกับส่วนที่เป็นย่อมุม จึงไม่สามารถระบุศิลปะ ในส่วนของเจดีย์ประธานได้ ครับ มองจากด้านนี้ จากฝั่งที่เป็นเจดีย์ประธานมองไป ก็จะเห็น วิหาร ขนาดแปดห้องครับ ฝั่งนี้คือฐานของวิหาร โดยที่ด้านในสุดของวิหาร มีฐานชุกชีประดิษฐาน พระพุทธรูปครับ ส่วนด้านนี้ ที่เป็น ลักษณะทางยาวๆฝั่งนี้ ก็สันนิษฐานว่าเป็นอาสน์สงฆ์ ครับที่นั่งสำหรับพระสงฆ์ แล้วก็โครงสร้างของ ฐานไพทีส่วนนี้ เหมือนมีส่วนขยายออกด้านนี้ด้วยนะครับ เป็นห้องเพิ่มเติม ด้านทิศเหนือเป็นส่วนขยายในภายหลัง นี่คือข้อสันนิษฐานจากตำราจากข้อมูลนะครับ โครงสร้างเดิมจะอยู่ฝั่งนี้ที่มี ส่วนที่เป็นฐานชุกชี ปัจจุบันด้านบนของฐานชุกชีก็มี การนำโกลน ศิลาแลงโกลนพระพุทธรูปนะครับ มาตั้ง เรียงไว้ ด้านบน ของฐานชุกชีส่วนนี้ครับ ให้ได้ชม ร่องรอยโกลนพระพุทธรูปนะครับ ในบางส่วนของฐานชุกชีก็พบว่ายังมีปูนที่เป็นร่องรอยเดิมนะครับ ส่วนปูนฝั่งนี้จะเป็น ช่วงของการบูรณะ ครับ ผมให้ชมส่วนที่เป็นโกลนศิลาแลงสักนิดหนึ่งครับ โกลนก็คือการนำศิลาแลงมาขัดเกลาขึ้นรูปนะครับ เป็นประติมากรรมที่ต้องการแล้วโอบปูนเข้าไปในภายหลัง ครับส่วนนี้คือโกลนศิลาแลง ที่นำมาวางเรียงไว้ด้านบน ครับ วัดตึกพราหมณ์ มีส่วนประกอบอื่นอีกนะครับ เช่นมี ห้องส้วมมีฐานให้เห็นหลงเหลืออยู่นะครับ แต่ในเบื้องต้นนี้ผมพาท่านชมใน ฝั่งนี้ก่อนนะครับ ครับนี่คือร่องรอยส่วนที่มีการต่อเติมทางด้านทิศเหนือขึ้นมา ที่พิเศษไม่เหมือนที่อื่นนะครับ ก็คือมีเจดีย์ประธานตั้งอยู่ฝั่งตะวันออก มีฐานชุกชีพระพุทธรูปตั้งอยู่ฝั่งตะวันตก ก็เป็นโครงสร้างที่ไม่เหมือนที่อื่นครับ ด้านนี้เป็นการมองจากฐานชุกชีไปยังเจดีย์ประธานที่อยู่ฝั่งไกลด้านโน้นนะครับ ทางด้านทิศใต้ของฐานไพทีพบว่ามีฐานของอาคารเป็นฐานขนาดใหญ่ครับนี่คือส่วนที่เป็นโครงสร้างศิลาแลงที่เป็นฐานอาคารที่อยู่ฝั่งทิศใต้นะครับของฐานไพทีวัดนี้จึงมีทั้งส่วนขยายที่อยู่ด้านบนฐานไพทีแล้วก็ส่วนที่เป็นอาคารขนาดใหญ่ด้านข้าง ในขณะที่เราเดินไปทางด้านทิศตะวันตกครับไกลออกมาพบว่ามีส่วนที่เป็นฐานของเจดีย์รายครับฝั่งนี้มีการบูรณะฐานเจดีย์รายไว้ด้วยครับทบทวนเรื่องอายุของโบราณสถานครับที่ใช้ศิลาแลงในการก่อสร้างครับอยู่ในกลางพุทธศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ครับจากข้อมูลของอุทยานประวัติศาสตร์ระบุไว้เมื่อเราเดินมาทางฝั่งทิศเหนือครับมาตอนเช้าก็จะมีแสงส่องแบบนี้นะครับพบว่ามีส่วนที่เป็นฐานส้วมครับอยู่ด้านนี้มีส้วมอยู่หนึ่งหลังครับมุมนี้คือส่วนที่น่าจะเป็นส่วนของส้วมที่อยู่ที่บริเวณวัดนะครับเทียบกับฐานไพทีจะเป็นมุมนี้นะครับเมื่อเราเดินเรียบด้านข้างครับก็จะเห็นโครงสร้างที่น่าสนใจของโบราณสถานครับมีความหนาของศิลาแลงฝั่งนี้มีการทำบันไดทางขึ้น ส่วนที่หลงเหลืออีกด้านนี้อีกจุดหนึ่งครับ เป็นฐานของศาลา อยู่ฝั่งนี้จะมีฐานศาลาด้วยอีกด้านหนึ่งครับ มีฐานศาลาปรากฏ ให้เห็นอยู่ฝั่งนี้ด้วย ครับนี่คือภาพรวมของสถานที่โบราณสถานวัดตึกพราหมณ์ครับ ก็ไม่ปรากฏประวัติแต่อย่างใดครับ ระบุเฉพาะอายุคร่าวๆราวกลางพุทธศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ครับ ในการเดินทางมาชมครับ เมื่อเราเข้ามาในพื้นที่อุทยานประวัติศาสตร์กำแพงเพชรแล้วนะครับ เลยที่ทำการอุทยานเข้ามาผ่านวัดอาวาสใหญ่ จากพัดวัดอาวาสใหญ่ผ่านเข้ามา ก็จะมายังเส้นทางที่จะไปวัดช้างรอบครับจะมีซอยเล็กๆอยู่ขวามือนะครับ ตรงข้ามซอยจะอยู่ตรงข้ามโบราณสถานวัดริมทางนะครับ ให้มองหาจะเห็นซอยเล็กๆเหมือนเข้าไปในป่าครับ นี่คือส่วนที่เป็นการเดินทางเข้ามาชมโบราณสถานวัดตึกพราหมณ์สำหรับท่านที่สนใจจะเดินทางมานะครับ เข้ามาก็จะเจอบรรยากาศเงียบๆ บางวันถ้าเข้ามาคนเดียวอาจจะมาเจอฝูงสุนัขแต่ก็ไม่ต้องกังวลนะครับ ทำตัวนิ่งๆไว้ <laughs> เขาจะไม่ทำอะไร เขารู้ว่ามีเจ้าหน้าที่มาทำความสะอาดอยู่เรื่อยๆนะครับ ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของวัดตึกพราหมณ์ครับ ได้ปกปักรักษาคุ้มครองพี่น้องทุกท่านนะครับ ที่ชมคลิปวันนี้ ให้พบแต่ความสุขความโชคดี บุญบารมีของบรรพบุรุษ เมืองประวัติศาสตร์กำแพงเพชร ได้ดลบันดาลให้เกิดสิ่งที่ดีงามกับทุกท่าน ติดตามชมคลิปอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ เพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไปของเมืองกำแพงเพชรครับ